สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แอนจะมาแนะนำคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ ที่กำลังมองหาประกันสุขภาพให้น้องๆอยู่นะคะ มีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยนะคะ
จุดเด่นผลิตภัณฑ์ เรามาดูในเรื่อง 1. คุ้มครองหลากหลาย เลือกได้ตามใจคุณ 5 แผนความคุ้มครองที่ให้ค่าห้องตั้งแต่ 1,200 บาทต่อวัน สูงสุดถึง 6,200 บาทต่อวัน อุ่นใจเมื่อลูกรักป่วย ด้วยแผนความคุ้มครองสำหรับเด็กตั้งแต่อายุ 1 เดือน 2. คุ้มครองยาวถึงอายุ 90 ปี อยู่เคียงข้างคุณยาวนาน อุ่นใจทุกการรักษา อายุรับประกันภัย ตั้งแต่อายุ 1 เดือนถึง 70 ปี ต่ออายุได้ถึงอายุ 89 ปี คุ้มครองยาวๆถึงอายุ 90 ปี หมายเหตุ อายุ 1 เดือนถึง 10 ปี สามารถซื้อได้เฉพาะแผน 1,200 2,200 3,200 เท่านั้น 3. คุ้มครองค่ารักษาส่วนเกินสิทธิ์ สบายใจมากขึ้นเมื่อนอนโรงพยาบาลและผ่าตัดสำหรับค่ายาค่าเวชภัณฑ์ ค่าบริการทางการแพทย์และการพยาบาล ค่าแพทย์ผ่าตัด กรณีที่เข้ารับการรักษาตัวโดยการผ่าตัด สบายใจมากขึ้น ด้วยความคุ้มครองค่าผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะเป็น 2 เท่า จากค่าผ่าตัดทั่วไป ส่วนที่เกินสิทธิ์หมายถึง ส่วนที่เกินวงเงินผลประโยชน์สูงสุดสำหรับหมวดที่ 2 และหมวดย่อยที่ 4.3 4. คุ้มครองชีวิตได้เต็มที่ อิสระตามใจคิด สามารถแนบสัญญาประกันชีวิตหลัก และสัญญาเพิ่มเติมได้หลากหลาย ตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกัน 5. คุ้มค่า 2 ต่อ ทั้งส่วนลดค่าเบี้ยประกันภัย และสิทธิ์ลดหย่อนภาษี รับส่วนลดเบี้ยประกันภัยปีต่ออายุ 10% หากลูกค้าไม่มีการเคลม และสัญญาเพิ่มเติมมีผลบังคับต่อเนื่อง ติดต่อกัน 3 รอบปีกรมธรรม์ประกันภัย เบี้ยประกันภัยสุขภาพ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ ตามเงื่อนไขของกรมสรรพากร คุ้มครอง 5 แผนตามค่าห้อง กรณีเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน และมีผลประโยชน์สูงสุดต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง ดังนี้ แผนความคุ้มครอง แผน 1,200 ผลประโยชน์สูงสุดต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง 320,000 บาท แผนความคุ้มครอง แผน 2,200 ผลประโยชน์สูงสุด 480,000 บาท แผนความคุ้มครอง แผน 3,200 ผลประโยชน์สูงสุด 652,000 บาท แผนความคุ้มครอง แผน 4,200 ผลประโยชน์สูงสุด 800,000 บาท แผนความคุ้มครอง แผน 6,200 ผลประโยชน์สูงสุด 1,100,000 บาท มีอายุรับประกันภัยดังนี้ค่ะ แผน 1,200 แผน 2,200 และแผน 3,200 1 เดือนถึง 70 ปี แผน 4,200 และแผน 6,200 11 ถึง 70 ปี รับความคุ้มครองต่อเนื่อง โดยผู้เอาประกันสามารถต่ออายุได้ถึงอายุ 89 ปี และรับความคุ้มครองถึงอายุ 90 ปี ชำระเบี้ยประกันภัยได้ทั้งแบบรายปี ราย 6 เดือน และรายเดือน สัญญาเพิ่มเติมอื่น ๆ ที่สามารถซื้อร่วมกับสัญญาเพิ่มเติมค่ารักษาพยาบาล MEA Extra สัญญาเพิ่มเติมค่ารักษาพยาบาล Extra มีการกำหนดผลประโยชน์สูงสุดต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง หมายถึงจ่ายผลประโยชน์ของสัญญาเพิ่มเติม และผลประโยชน์ในหมวดอื่น ๆ รวมกันแล้วต้องไม่เกินผลประโยชน์สูงสุดต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง หักด้วยจำนวนเงินความรับผิดส่วนแรก ถ้ามี เช่น แผน 4,200 จ่ายผลประโยชน์ความคุ้มครองสูงสุด 800,000 บาท ต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง 1. ผลประโยชน์กรณีผู้ป่วยใน หมวดที่ 1 ค่าห้องและค่าอาหาร ค่าบริการในโรงพยาบาลผู้ป่วยใน ได้สูงสุดไม่เกิน 75 วัน ต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง ผลประโยชน์ความคุ้มครอง จ่ายตามแผนค่าห้องที่ลูกค้าซื้อ เช่น แผน 4,200 ถ้าลูกค้าเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลแบบผู้ป่วยใน แผน 4,200 จะจ่ายค่าห้อง ค่าอาหาร และค่าบริการในโรงพยาบาลตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 4,200 บาทต่อวัน ผลประโยชน์ความคุ้มครอง ในกรณีที่ผู้เอาประกันภัยได้รับการรักษาตัวในห้องผู้ป่วยวิกฤต Intensive Care Inpatient Room จะให้ผลประโยชน์ค่าห้องและค่าอาหาร ค่าบริการในโรงพยาบาลผู้ป่วยใน เป็นจำนวน 2 เท่าของผลประโยชน์สำหรับค่าห้องและค่าอาหาร ค่าบริการในโรงพยาบาลผู้ป่วยใน ต่อวัน โดยสูงสุดไม่เกิน 20 วัน แต่เมื่อรวมกับห้องผู้ป่วยปกติจะต้องไม่เกิน 75 วัน ต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่งนะคะ หมวดที่ 2 ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัยหรือบำบัดรักษา ค่าบริการโลหิตและส่วนประกอบของโลหิต ค่าบริการทางการพยาบาล ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด และค่าเวชภัณฑ์ ต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง นับรวมผลประโยชน์หมวดที่ 2 กับหมวดที่ 12 2.1 ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัย ตัวอย่างเช่น ค่าตรวจในห้องแลบ ค่าตรวจหัวใจด้วยคลื่นไฟฟ้า เป็นต้น 2.2 ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการบำบัดรักษา ค่าบริการโลหิตและส่วนประกอบของโลหิต และค่าบริการทางการพยาบาล เช่น ค่ากายภาพบำบัด ค่าเจาะเลือด ค่าให้เลือด เป็นต้น 2.3 ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด และค่าเวชภัณฑ์ 2.4 ค่ายาและเวชภัณฑ์สิ้นเปลือง เวชภัณฑ์1สำหรับกลับบ้าน อย่างเช่น อุปกรณ์ทำแผล สูงสุดไม่เกิน 15 วัน และไม่เกิน 3,000 บาท ต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในแต่ละครั้ง ผลประโยชน์ความคุ้มครอง ข้อ 2.1 ถึง 2.4 จะมีอัตราการจ่ายผลประโยชน์ตามช่วงอายุสำหรับแผน 1,200 แผน 2,200 แผน 3,200 นะคะ ตัวอย่างเช่น แผน 3,200 อายุ 1 เดือนถึง 10 ปี จ่าย 22,500 บาท อายุตั้งแต่ 11 ปีขึ้นไป จ่าย 30,000 บาท หมวดที่ 3 ค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม แพทย์ ตรวจรักษา หรือจะเรียกว่าค่าตรวจเยี่ยมของหมอก็ได้ จ่ายสูงสุดไม่เกิน 75 วัน ต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง เช่น แผน 4,200 จ่ายตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 1,000 บาทต่อวันนะคะ หมวดที่ 4 ค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดศัลยกรรม และหัตถการ ต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง ข้อ 4.1 ค่าห้องผ่าตัดและค่าห้องทำหัตถการ ผลประโยชน์ความคุ้มครอง จ่ายตามแผนที่ซื้อ ตัวอย่างเช่น แผน 4,200 จ่ายผลประโยชน์ความคุ้มครองสูงสุดที่ 30,000 บาท ต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง ข้อ 4.2 ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด ค่าเวชภัณฑ์ และค่าอุปกรณ์ผ่าตัดและหัตถการ ผลประโยชน์ความคุ้มครอง ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด ค่าเวชภัณฑ์ จ่ายรวมในผลประโยชน์หมวดย่อยที่ 2.3 และค่าอุปกรณ์ผ่าตัดและหัตถการ จ่ายรวมในผลประโยชน์หมวดย่อยที่ 4.1 ข้อ 4.3 ค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ทำศัลยกรรมและหัตถการ สำหรับแพทย์ทำศัลยกรรมและหัตถการ รวมแพทย์ผู้ช่วยผ่าตัด doctor fee ผลประโยชน์ความคุ้มครองจะจ่ายตามค่ารักษาจริงตามแผนที่ซื้อ เช่น แผน 4,200 ตามตารางผลประโยชน์จะจ่ายอยู่ที่ไม่เกิน 100,000 บาท ต่อการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง ข้อ 4.4 ค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม วิสัญญีแพทย์ doctor fee หรือที่เรียกว่าค่าแพทย์วางยาสลบ ผลประโยชน์ความคุ้มครอง จ่ายตามแผนที่ซื้อ ตัวอย่างเช่น แผน 4,200 จ่ายตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 15,000 บาท ข้อ 4.5 ค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ เป็นผลประโยชน์ความคุ้มครองที่เพิ่มขึ้นมา เพื่อให้ความคุ้มครองค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนอวัยวะที่มากกว่าเดิมแก่ผู้เอาประกัน โดยจะให้วงเงินผลประโยชน์เป็น 2 เท่าของผลประโยชน์หมวดย่อยที่ 4.1 4.3 และ 6.4 หมวดที่ 5 การผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน Day Surgery โดยจะไม่มีการระบุเป็นชื่อโรค 21 โรคนะคะ แต่จะใช้เป็นคำนิยามการผ่าตัดที่ไม่ต้องเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน Day Surgery ค่ะ ผลประโยชน์ความคุ้มครอง จ่ายตามที่ระบุในผลประโยชน์หมวดที่ 2 3 4 6 12 2. ผลประโยชน์กรณีไม่ต้องเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน หมวดที่ 6 ค่าบริการทางการแพทย์ เพื่อการตรวจวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องโดยตรง ก่อนและหลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน หรือค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกที่ต่อเนื่องเกี่ยวข้องโดยตรง หลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน ต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง ข้อ 6.1 ค่าบริการทางการแพทย์ เพื่อการตรวจวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องโดยตรง และเกิดขึ้นภายใน 30 วัน ก่อนและหลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน เช่น ค่าตรวจในห้องแลบหรือค่าวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องกับการเข้าพักรักษาตัวในครั้งนั้นๆ ผลประโยชน์ความคุ้มครอง จ่ายตามแผนที่ซื้อ ตัวอย่างเช่น แผน 4,200 จ่ายตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 10,000 บาท ต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง ข้อ 6.2 ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอก หลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในต่อครั้งสำหรับการรักษาพยาบาลต่อเนื่อง ภายใน 30 วัน หลังจากออกจากการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งนั้น ไม่รวมค่าบริการทางการแพทย์ เพื่อการตรวจวินิจฉัย เช่น การผ่าตัดไส้ติ่งที่แพทย์นัดผู้ป่วยให้มาดูอาการอีกครั้ง หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วภายใน 30 วันนะคะ ผลประโยชน์ความคุ้มครอง จ่ายตามที่ระบุในผลประโยชน์หมวดที่ 2 3 และหมวดที่ 14 ของบันทึกสลักหลัง หมวดที่ 7 ค่ารักษาพยาบาลการบาดเจ็บ กรณีผู้ป่วยนอกภายใน 24 ชั่วโมง ของการเกิดอุบัติเหตุต่อครั้ง ผลประโยชน์ความคุ้มครองหมวดที่ 7 เน้นนะคะว่าต้องเกิดจากอุบัติเหตุเท่านั้น จ่ายตามแผนที่ซื้อ เช่น แผน 4,200 จ่ายตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 10,000 บาทต่อครั้ง ผลประโยชน์ความคุ้มครองหมวดที่ 8 ถึง 11 ซึ่งให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟู การล้างไต รังสีรักษา หรือเคมีบำบัดสำหรับการรักษาโรคมะเร็ง สัญญาเพิ่มเติม MEA Extra จะไม่ได้ให้ความคุ้มครอง หากลูกค้าสนใจ ต้องการความคุ้มครองนี้ ฝ่ายขายสามารถแนะนำสัญญาเพิ่มเติม iHealthy Ultra ให้ลูกค้าแทนได้นะคะ จะมีความคุ้มครองบางรายการในส่วนนั้นอยู่ค่ะ หมวดที่ 12 ค่าบริการรถพยาบาลฉุกเฉินต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง ผลประโยชน์ความคุ้มครองหมวดที่ 12 จ่ายตามแผนที่ซื้อ เช่น แผน 4,200 จะจ่ายตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 4,200 บาทค่ะ นับรวมในวงเงินผลประโยชน์หมวดที่ 2 หมวดที่ 13 ค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดเล็ก ซึ่งเป็นการผ่าตัดระดับผิวหนัง หรือชั้นใต้ผิวหนัง เช่น การผ่าตัดฝี ผลประโยชน์ความคุ้มครองหมวดที่ 13 จ่ายตามแผนที่ซื้อ เช่น แผน 4,200 จะจ่ายตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 10,000 บาทต่อครั้งนะคะ การมีส่วนร่วมจ่าย เฉพาะกรณีการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในเท่านั้น ความรับผิดส่วนแรก หรือที่เรียกว่า deductible ต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง ผลประโยชน์ความคุ้มครอง กรณีมีความรับผิดส่วนแรกจะต้องจ่ายตามแผนที่ซื้อ เฉพาะแผน 1,200 2,200 และ 3,200 เท่านั้น ตัวอย่างเช่น ลูกค้าซื้อประกันให้ลูกอายุ 6 ปี ในแผน 3,200 ซึ่งมีความรับผิดส่วนแรกอยู่ที่ 7,000 บาท หลังจากนั้นลูกเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน เนื่องจากเป็นไข้เลือดออก โดยมีค่าใช้จ่ายที่สามารถทำการเบิกเคลม จากสัญญาเพิ่มเติมค่ารักษาพยาบาล MEA Extra ได้ 20,000 บาท ลูกค้าจะต้องมีส่วนร่วมจ่าย 7,000 บาท ดังนั้นลูกค้าจะสามารถเบิกเคลมกับบริษัทได้ 20,000 ลบ 7,000 เท่ากับ 13,000 บาทนะคะ หมวดที่ 14 ค่าปรึกษาแพทย์เฉพาะทางต่อรอบปีกรมธรรม์ประกันภัย สูงสุด 1 ครั้งต่อวัน แต่ไม่เกิน 20 ครั้งต่อปีนะคะ ผลประโยชน์ความคุ้มครอง หมวดที่ 14 จ่ายตามแผนที่ซื้อ เช่น แผน 4,200 จ่ายตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 1,400 บาทต่อครั้ง หมวดที่ 15 ผลประโยชน์เพิ่มเติมสำหรับผลประโยชน์ หมวดย่อยที่ 4.3 ขอสัญญาเพิ่มเติมค่ารักษาพยาบาล Extra ผลประโยชน์ความคุ้มครองหมวดที่ 15 จ่าย70%ของค่าใช้จ่ายส่วนที่เกินผลประโยชน์สูงสุดสำหรับหมวดย่อยที่ 4.3 เช่น แผน 4,200 ตามตารางผลประโยชน์จะจ่ายอยู่ที่ไม่เกิน 100,000 บาท ต่อการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง หากมีค่าใช้จ่ายส่วนที่เกิน ลูกค้าสามารถจะเคลมส่วนที่เกินสิทธิ์ในหมวดที่ 15 นี้ได้ เช่น มีค่าใช้จ่ายส่วนที่เกินสิทธิ์ 50,000 บาท หมวดที่ 15 จะให้ผลประโยชน์โดย 50,000 คูณ 70% เท่ากับ 35,000 บาท ด้วยเหตุนี้ ลูกค้าจะมีส่วนเกินที่ต้องชำระเองอยู่ที่ 15,000 บาทค่ะ ลูกค้ายังคงต้องจ่ายเอง แต่ข้อดีคือจ่ายเองน้อยลงนะคะ หมวดที่ 16 ผลประโยชน์เพิ่มเติมสำหรับผลประโยชน์หมวดที่ 2 และหมวดที่ 12 ของสัญญาเพิ่มเติมค่ารักษาพยาบาล Extra ผลประโยชน์ความคุ้มครองหมวดที่ 16 จะจ่าย70%ของค่าใช้จ่ายส่วนที่เกินผลประโยชน์สูงสุดสำหรับหมวดที่ 2 และหมวดที่ 12 เช่น แผน 4,200 ตามตารางผลประโยชน์จะจ่ายอยู่ที่ไม่เกิน 35,000 บาท ต่อการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง หากมีค่าใช้จ่ายส่วนที่เกิน ลูกค้าจะสามารถเคลมส่วนที่เกินสิทธิ์ในหมวดที่ 16 นี้ได้ เช่น มีค่าใช้จ่ายส่วนที่เกินสิทธิ์ 15,000 บาท บริษัทจะช่วยจ่ายส่วนที่เกินให้ 70% คิดเป็นเงิน 10,500 บาท ส่วนที่เหลือ 4,500 บาท ลูกค้ายังคงต้องจ่ายเองนะคะ แต่ข้อดีก็คือจ่ายเองน้อยลงค่ะ อย่างไรก็ตาม ขอย้ำว่าการจ่ายผลประโยชน์ของสัญญาเพิ่มเติม และผลประโยชน์ในหมวดอื่น ๆ รวมกันแล้วจะต้องไม่เกินผลประโยชน์สูงสุดต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง หักด้วยจำนวนเงินความรับผิดส่วนแรก ถ้ามีนะคะสิทธิพิเศษไม่เคลมมีคืน บริษัทจะให้ส่วนลดเบี้ยประกันภัย 10% ของเบี้ยประกันภัยปีต่ออายุ Renewable ในกรณีที่ไม่มีการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน และสัญญาเพิ่มเติมมีผลบังคับต่อเนื่องในระยะเวลา 3 ปีกรมธรรม์ประกันภัยติดต่อกัน ทั้งนี้จะไม่นำการเรียกร้องสินไหมภายใต้หมวดที่ 7 ค่ารักษาพยาบาลการบาดเจ็บกรณีผู้ป่วยนอกภายใน 24 ชั่วโมงของการเกิดอุบัติเหตุมาพิจารณานะคะ ข้อกำหนดและเงื่อนไขเป็นไปตามที่ระบุไว้ในบันทึกสลักหลัง เช่น เบี้ยปีต่ออายุในปีกรมธรรม์ที่ 4 30,000 บาท จะได้ส่วนลด 3,000 บาท ซึ่งเบี้ยที่จ่ายจริงเท่ากับ 27,000 บาท ในกรณีที่ผู้เอาประกันภัยเดินทางออกนอกอาณาเขตความคุ้มครอง บริษัทจะให้ความคุ้มครองการรักษาพยาบาล เฉพาะการรักษาพยาบาลฉุกเฉินที่เกิดขึ้นภายใน 90 วัน นับตั้งแต่วันเดินทางเท่านั้น โดยบริษัทจะให้ความคุ้มครองการรักษาพยาบาลดังกล่าว สูงสุดไม่เกินวันที่ 90 นับตั้งแต่วันเดินทางนะคะเช่น เดินทางวันที่ 1 กันยายน 2564 จะคุ้มครองวันที่ 1 กันยายน ถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ดูจบแล้ว คุณพ่อคุณแม่มือใหม่มีสงสัยหรือว่ามีคำถามอะไรบ้างไหมคะ ตรงนี้นะคะถ้าสงสัยหรือว่ามีคำถามหรือว่าไม่แน่ใจในส่วนของ สุขภาพของน้องๆนะคะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามพี่แอนเพิ่มเติมได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าจะแบบไหนหรือบริษัทไหนอะค่ะ ก็คงจะไม่ต่างกันมากนะคะ ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ รีบตัดสินใจในการที่จะมีความคุ้มครองด้านสุขภาพให้น้องๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่สุขภาพยังดีอยู่นะคะ หรือว่าเราอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าน้องมีอะไรอยู่บ้างนะคะ ตรงนี้ฝากไว้ให้คิดนะคะ